เชื้อ BS ก็คือเป็นสารชีวพันธุ์ใช้ในงานเรื่องของเกษตรอินทรีย์ใช้ในการป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ตัวนี้ก็คือเชื้อ BS ที่ผ่านการเพาะขยายแล้ว วันนี้เราจะนำตัวนี้ไปใช้งาน อย่างเราจะมาห่อมะม่วงเนี่ยจะนำมาใช้ในอัตราส่วนก็คือน้ำเปล่า 1 ส่วน เชื้อ BS ที่ขยายแล้ว 1 ส่วน ผสมแล้วเขย่าให้เข้ากันฉีดพ่นบริเวณผลที่เราจะห่อได้เลย การนำมาใช้งานกับพืชผักสวนครัว ป้องกันเรื่องของโรคจากเชื้อราพวกราน้ำค้างราสนิมต่างๆ เชื้อ BS ขยายแล้ว 500 ซีซีต่อน้ำ 10 ลิตรฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย การฉีดพ่นเพื่อที่จะป้องกันและรักษาโรคแคงเกอร์ให้กับพวกมะนาว ตัวนี้เราจะฉีดพ่นให้เปียกทั้งลำต้นทั้งใบทั้งดอกใช้ในการป้องกันและรักษาโรคกล้วยตายพายใช้ในอัตราส่วน 1 ลิตรต่อน้ำที่เราจะลด 10 ลิตร ใช้ลดลงไปบริเวณที่โคนต้นกล้วยได้เลย ไม่จำเป็นต้องพ่นนะครับสามารถที่จะใช้ในการป้องกันควบคุมและรักษาโรคได้ สามารถที่จะนำไปใช้ได้อย่างหลากหลายกับพืชแทบทุกชนิด และก็มีความปลอดภัยในการใช้งาน ครับผมสวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการนำเชื้อ BS ไปใช้งานในรูปแบบต่างๆ เชื้อ BS ก็คือเป็นสารชีวพันธุ์ใช้ในงานเรื่องของเกษตรอินทรีย์ ซึ่งตัวเชื้อ BS ย่อมาจากคำว่า Bacillus subtilis ซึ่งเป็นเชื้อแบคทีเรียที่ใช้ในการป้องกันและกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อรานะครับเพราะว่าตัวแบคทีเรียชนิดนี้เนี่ยจะทำลายเชื้อราและเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของโรคพืช ลักษณะของเชื้อ BS ตัวของเนื้อผงเนี่ยจะเป็นลักษณะสีขาวครีม โดยทั่วไปแล้วก่อนการนำไปใช้งานเนี่ยเราจะต้องทำการขยายก่อน เพื่อที่จะให้มีปริมาณมากขึ้นและให้ได้ประสิทธิภาพที่ดี ซึ่งวิธีการและขั้นตอนการขยายเชื้อ BS เนี่ยเราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ เป็นคลิปก่อนหน้านี้ ท่านสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ ตัวนี้ก็คือเชื้อ BS ที่ผ่านการเพาะขยายแล้ว วันนี้เราจะนำตัวนี้ไปใช้งาน การใช้งานของเชื้อ BS เนี่ยเราสามารถที่จะนำไปใช้กับพืชได้แทบทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ หรือพืชผักสวนครัวต่างๆนะครับใช้ได้อย่างหลากหลายมาก ซึ่งวันนี้เราก็จะนำไปใช้กับพวกไม้ผล วิธีการนำไปใช้นะครับ อย่างเราจะมาห่อมะม่วงเนี่ยหรือว่าเป็นไม้ที่เราต้องการห่อผล ไม่ว่าจะเป็นฝรั่งชมพู่หรือมะม่วง เราจะนำมาใช้ในอัตราส่วนก็คือน้ำเปล่า 1 ส่วน ตัวเชื้อ BS ที่ขยายแล้ว 1 ส่วนเขย่าให้เข้ากัน แล้วก็ฉีดพ่นบริเวณผลที่เราจะห่อได้เลยพอฉีดพ่นทั่วแล้วเราก็สามารถที่จะห่อได้เลย เวลาเราห่อไม้ผลโรคที่ตามมาก็คือส่วนใหญ่จะเป็นโรคที่เราเรียกว่าแอนแทรคโนสนี่นะครับลักษณะการใช้งานสำหรับการห่อผลไม้ สำหรับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการนำมาใช้งานกับพืชผักสวนครัวใช้อัตราส่วนก็คือเชื้อ BS ที่ขยายแล้ว 500 ซีซีนะครับต่อน้ำ 10 ลิตร ผสมแล้วก็ฉีดพ่นได้เลย การฉีดพ่นกับพืชผักสวนครัวนะครับเราก็จะฉีดพ่นให้ทั่วทั้งทรงพุ่มไปเลย ตัวนี้เราใช้ป้องกันโรคที่เกิดจากเชื้อราเป็นพวกราสนิมราน้ำค้างอะไรต่างๆนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของโรคแคงเกอร์ตัวนี้ก็เพิ่งเกิดกับใบเราก็ใช้ป้องกันก่อนที่จะลุกลามไปสู่กิ่งก้านสาขาแล้วก็ลำต้นถ้าเกิดเป็นหนักๆเข้านี่ก็จะมีน้ำยางไหลออกมาแล้วก็ต้นมะนาวก็จะตายเลยในที่สุดนะครับสำหรับการฉีดพ่นเพื่อที่จะป้องกันและรักษาโรคแคงเกอร์ให้กับไม้ตระกูลส้มนะครับอย่างพวกมะนาวพวกส้มสายน้ำผึ้งส้มเขียวหวานหรือเป็นส้มโอนะครับตัวนี้เราจะฉีดพ่นให้เปียกทั้งลำต้นทั้งใบทั้งดอกเลย การใช้ในการป้องกันและรักษาโรคกล้วยตายพายเนี่ยเราจะใช้เชื้อ BS ที่ขยายเป็นแบบน้ำแล้วเราจะใช้ในอัตราส่วน1ลิตรต่อน้ำ10 ลิตรพอเราผสมเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาลดได้เลยหรือว่าถ้าท่านใดที่ปลูกกล้วยแล้วมีระบบน้ำอยู่แล้วท่านก็สามารถที่จะเทเชื้อ BS จากขวดลงไปในน้ำที่ท่านเอามาลดได้เลย สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ถ้าเกิดท่านปลูกพืชแล้วมีปัญหาเรื่องต้นพืชของท่านพืชผักสวนครัวของท่านเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราหรือเชื้อแบคทีเรียท่านสามารถที่จะนำเชื้อ BS เนี่ยไปเพาะขยายแล้วก็ใช้งานในรูปแบบต่างๆได้ซึ่งตัวเชื้อ BS เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการป้องกันควบคุมและรักษาโรคได้ถือว่าเป็นสารชีวพันธุ์ที่ตอบโจทย์ได้ดีที่สุดสามารถที่จะนำไปใช้ได้อย่างหลากหลายกับพืชแทบทุกชนิดและก็มีความปลอดภัยในการใช้งานสำหรับการนำเชื้อ BS ไปใช้งานในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ